พลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแถลงสรุปสถานการณ์การชุมนุมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าตามที่มีการนัดหมายชุมนุมผ่านสื่อสังคมออนไลน์ของกลุ่มทะลุฟ้าหน้าสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติถนนราชดำเนินในเวลา สิบสี่ นาฬิกาโดยกลุ่มผู้ชุมนุมรวมตัวและจัดกิจกรรมจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีได้ประกาศยุติการทำกิจกรรมจากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนได้เดินทางไปยังถนนวิภาวดีรังสิตโดยรวมตัวบริเวณสามแยกดินแดงผู้กำกับสน.ดินแดงได้ประกาศเตือนพร้อมแจ้งให้กลุ่มผู้ชุมนุมยุติการทำกิจกรรมหรือการรวมตัวแต่กลุ่มผู้ชุมนุมได้ขว้างปาประทัดยักษ์ระเบิดปิงปองไปบอมใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจนอกจากนี้ยังได้ขว้างปาวัตถุระเบิดดังกล่าวใส่กรมดุริยางค์ทหารบกและโรงพยาบาลทหารผ่านศึกซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงจำเป็นต้องรักษาความสงบเรียบร้อยและรักษาพื้นที่
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประกาศเตือนและแจ้งให้กลุ่มผู้ชุมนุมยุติการทำกิจกรรมหรือการรวมตัวบริเวณสามแยกดินแดงดังกล่าว กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับได้ขว้างปาประทัดยักษ์ระเบิดปิงปองไปบอมใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีการประกาศเตือน นอกจากนี้ได้ทำการขว้างปาวัตถุระเบิดดังกล่าวใส่กรมดุริยางค์ทหารบกและโรงพยาบาลทหารผ่านศึก เจ้าหน้าที่ตำรวจมีความจำเป็นจะต้องรักษาความสงบเรียบร้อย จึงได้ออกมาทำการรักษาความสงบเรียบร้อยและรักษาพื้นที่
อย่างไรก็ตามกลุ่มผู้ชุมนุมได้ขว้างปาระเบิดปิงปองและไปบอมใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งอยู่ในบริเวณดังกล่าวเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บจำนวนห้านายเจ้าหน้าที่ได้จับกุมตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่ระหว่างการตรวจสอบพนิษฐ์นาถขวัญแสนสุขรายงาน